นี่ลาบปลาเหลี่ยมเมืองเมืองเป้าครับโอ้ยข้าวเหนียว แกงอ่อมเนื้อครับอืมโน่น่ากินนะสั่งมาแค่สามอย่างเองแล้วนี่หมูทอด น่ากินไหม หมูหมูทอด สวัสดีนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับกำลังจะกลับบ้านนะครับตอนนี้มาถึงอำเภอพร้าวนะเลยก๋วยเตี๋ยวควายหนานแดงมาหน่อยนึงนะครับมี ร้านข้างทางนะยังไม่เคยแวะนะครับลาบขมป้าเลียมนะครับมีแกงอ่อมต้มแซ่บต้มขม คือแวะกินลาบเราก็มาขออาศัย Wi-Fi เขาหน่อย รถลุงเด่น ไฟฟ้าหมดแล้วครับก็เลย จะพามากินลาบแล้วมาขอชาร์จโน้ต <laughs> ชาร์จโน้ตบุ๊กนี่ร้านเล็กๆแบบนี้นะครับลุงเด่นก็อยากจะ แวะกินข้าวก่อนกลับบ้านเชียงรายนะครับตอนอยู่อำเภอพร้าวกันนี่ มาอัพ มามาขอ Wi-Fi ป้าเลียม ครับนี่ใช้ ห้าจี อ่ะวันนี้สั่ง สั่งลาบเนื้อ สั่งสั่งลาบควายลาบควายแล้วก็แกงอ่อมแล้วก็หมูทอด นะ ป้าป้าเลียมน่าจะอยู่ข้างในป้าเลียมทำเองวันนี้ป้าเลียมกำลังบ่นอยู่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นขึ้นราคา <laughs> ก็ ภารกิจมาหลายวันแล้วครับก็เอ่อ ก่อนเมื่อกี้ตั้ง จี พี เอส เนาะมันจะสามารถกลับเส้นฝางนะครับถ้าเราอยู่ตรงถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เรายังอยู่ที่เขื่อนแม่งัดเนาะ มันจะกลับได้เส้นอำเภอฝางนะครับแล้วก็เส้นอำเภอพร้าวแล้วก็เส้นดอยสะเก็ดนะตอนนี้ผมก็เลยเลือก จี พี เอส มาทาง อำเภอพร้าวนะครับก็เลยก๋วยเตี๋ยวควาย หนานแดงมาหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าเขาร้านเขายังไม่เปิดนะประมาณแปดโมงกว่าครับร้านป้าเรียมกำลังจะเปิดเหมือนกันก็เลยจะสั่ง เมื่อคืนก็กินลาบนะวันนี้ก็ลองมากินดูเมื่อวานนี้กินลาบสูตรลุงเด่นเพราะใช้พริกลาบลุงเด่นวันนี้จะมากิน ลาบสูตรอำเภอพร้าวนะครับคนเหนือห้องเมืองเป้า เมืองเป้าวะเนี่ยมีกาแฟมีมี Wi-Fi ซึ่งปกตินี่ผมผมตัดคลิปเนี่ยผมก็จะเอามือถือผมเนี่ยปล่อย Wi-Fi นะแต่ว่า วันก่อน memory มันเต็มก็เลยตัดต่อแล้วก็เอาไว้ในโน้ตบุ๊กแล้วก็ เรามากันหลายวันเราไม่ได้เอาสายชาร์จแบต รถยนต์มาสายชาร์จแบต ลิเธียมฟอสเฟตผมอ่ะมันก็เลยเหลืออยู่สิบเอ็ดแบตมันเหลือน้อยมากก็เลยไม่อยากจะชาร์จ เอ่อตอนเราซื้อแบตเตอรี่มาเขาบอกว่าให้ อะไรนะอย่าใช้มันเกินต่ำกว่าสิบสองอะไรเงี้ยก็เลย เมื่อคืนชาร์จไว้แล้วแต่ตอนนอนนั่นสัญญาณมันอ่อน มันก็เลยอัพไม่ไม่เสร็จตอนนี้ก็เลยมาขออัพแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวป้าเลียมกำลังทำลาบควายอยู่เดี๋ยวรอชิมด้วยกันครับก่อนกลับบ้านละน่ากินมากเลย นี่มาดูลาบควายลาบเมืองเป้าครับเนาะ นี่ลาบป้าเลียมเมืองเมืองเป้าครับโอ้ยข้าวเหนียว แบบ
ประจำจำนะคะ
ข้าวเหนียวนอนเลยครับ ดูแกงอ่อม นี่ดูหน้าตาของแกงอ่อมแกงอ่อมเนื้อครับอืมโอ้น่ากินนะ ตอนเช้าๆนี่ครับบรรยากาศดีแล้วผักก็อย่างนี้เลย ตอนเช้าๆกินข้าวอย่างนี้ครับ ปลาตัว ดูตอนเช้าๆนี่ลาบควายครับ เนี่ยสุดปลาเหลี่ยมแล้วก็นี่มีแกงอ่อมแกงอ่อมเนื้อโอ้โหนี่เอ็นแก้วเนี่ยเอ็นแก้วแบบทะลักเลย น่ากินมากครับ สั่งมาแค่สามอย่างเองแล้วนี่หมูทอด น่ากินไหม อ้าวน่ากินเลย แล้วนี่ มากินลาบปลาเหลี่ยมก็แถมดีวัวให้
ค่ะ
เย็นๆเลย อ่าเดี๋ยวลองมา ตอนเช้าๆครับ ได้ไม่ได้อยู่นะเดี๋ยวไปตั้งกล้องนะขอชิมคำนึงเด้อ พูดแล้วน้ำลายไหลขนาดเมื่อคืนก็กินลาบนะ เมื่อคืนกินซ่าครับวันนี้กินลาบโอ้นี่ลาบลาบปลาเหลี่ยม พี่น้องเองดู ชิมดู อืม เนื้อหอมมาก เหมือนกับลาบ กินคล้ายๆกับร้านลาบแจ็คคาราบาวเลยครับใช้ได้ อืมเนาะ เอาพักกันหลายอย่างอืม กินแกงอ่อมหน่อย แกงอ่อมทางเหนือครับนี่เขาแกงอ่อมแกงอ่อมเนื้อ ดูเอ็นแก้วทะลักเลยอ่ะ ปอดปอดวัว ร้อนๆข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ อืม แกงอ่อมเข้มข้นมากอืม อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย สุดยอดครับแกงอ่อมก็เข้มข้นดี เดี๋ยวชิมหมูทอดนะ อืมยอด ลาบกับแกงอ่อมสุดยอดเข้มข้นขนาดนี้ครับ มาแล้วครับมากินเลย เอาพอเนาะต้องสามอย่างเนาะ
ค่ะ
เอาแกงอ่อม
โอ้
เอาอีกละ
หวานไม่ได้เย็น
แต่ว่าพริกลาบพริกลาบกินเครื่องเทศนี้จับยากคล้ายๆกับ
อันนี้เนื้อหรือหมู
คล้ายๆกับร้านลาบแจ็คคาราบาวเลยหมูหมูทอด อืม พริกลาบหอมจริง กินแบบ เครื่องเทศแบบเน้นๆ ชิมดู หอมกลิ่นเครื่องเทศมาก ตูมมาเลย
ไอ้สมุนไพรเป็นหอมหอม
อืมกลิ่นเครื่องเทศใช้ได้เลยครับ ลองชิมดูแกงอ่อม แกงอ่อมมาเข้มข้นมาก อืม
อืม อืม
นะ
อืมกับข้าวร้านนี้
แกง กับข้าวอร่อยครับร้านนี้ น้องครับ ขอพริกพริกเม็ดนี่เหรอขอเขาหน่อยขอกินกับพริกนิดนึง
เดี๋ยว
อย่าให้มันเผ็ดเผ็ดเลย ลาบควายครับ อืม ว้าวครับ
แกงอ่อมอร่อยมาก
แกงอ่อมก็เข้มข้นมาก แล้วกิน จ้ำดีให้หน่อย เขาแถมดีให้ครับ ลาบอร่อยร้านนี้ อร่อยจริง รู้ไหมเนี่ยว่าว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ขอบคุณครับ อืมที่กระเทียม
ได้ค่ะ
อำเภอพร้าว อืมเหมาะครับ กินลาบกับผักพริกขี้หนูสวนหน่อยๆครับ อืม โอ้สุดยอด
นี่ขายต้นไม้นี่แบบมีไอ้นั่นจ้ะเหรอ
อยากได้อะไร
ต้นตะเคียน น้อยหน่า ให้ยายทัน
ยายทันก็ไปซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยายทันซื้อต้นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูก็ได้ ยายทันจะปลูก น้อยหนา ที่สวน กำลังหากล้าพันธุ์มันอยู่
ปลูกสวนผสมผสาน
อืมไม่ปลูกทำเป็นแบบไม่เอาแบบขายละแบบไว้กินเอง
อย่างละห้าหกต้นสิบต้น
มีมีเออ อืมกะเพราร้านนี้เหมาะ พริกหน่อย
อืม กับ
แกงอ่อมแบบเข้มข้นมากเลยอะ เหมาะมากกินกับข้าวเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย
กี่โมงอ่ะทำไมยังเย็นอยู่เลยอ่ะ บ้านนี้เขาหนาวดีเนาะ เชียงรายทำไมไม่หนาว
อยู่ใกล้ดอย ขับรถมาจาก เขื่อนแม่กวงมันลงดอยมาอย่างเดียวนะครับมันที่ที่อำเภอพร้าวเนี่ย คือขับรถลงดอยอย่างเดียวเลยแต่ดอยไม่ชัน เธอไม่เห็นป้ายน้องป้ายนอนข้างหลัง มาเขาเขียนว่าระวังลิง มันจะมีลิงวิ่งข้ามถนน
อืม
อร่อยจริง
อืมทอดทอดตับด้วยค่ะ
เขาทอดใหม่ๆนะเนี่ย เราสั่งหมูทอดเขาก็ทอดให้เลย จำดีวัวหน่อย กุ้ย ลาบอืม หัวเป็นมือแดงหมดแล้วครับพี่น้องเลยหัวหัวนี่โป้แดงกันแล้ว
ข้าวอีกเหรอ
เอาข้าวมาสั่งข้าวมาอีกก็ได้
อืม ตอนเช้าไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยเห็น
อืมซื้อกัน
สดๆยายไปกินอ๋อขอบคุณเจ้า
อืม ครับ ยายเก็บมาให้ใหม่ อืม ผักจีครับ กับลาบเมาะ
พักนะ
กินข้าวด้วยอัพคลิปไปด้วย สบายเลย อืม
ลุงเด่นลุงเด่นตอนเช้าชอบ ข้าวไม่ค่อยชอบกาแฟ
ตอนเช้าๆผมจะเน้นกินข้าว ผักกาด เด็ดมาใหม่ๆเลยผักกาด ผักกาดวาซาบิครับ กับลาบ เหมาะขนาดเลย ที่ลาบแกงได้เรื่องได้เรื่อง ลาบควายครับ
พริกน้อยนี่เผ็ดดีขนาดนี้ อ๋อบะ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 
พอแล้วครับ
บะบะเจ้า
เดี๋ยวผมขับรถไกล ใครรับครับ แต่ว่าแข่งกับลาบเหมาะขนาดครับ อืม
<laughs> อ๋อเจ้า
ครับ อืม ลาบกับเหมาะแกงกับเหมาะวันนี้ แวะถูกร้านอยู่ จอดทุกร้านเลย ขับรถมาก็เห็นเห็นก็จอดเลย
ป้าเคย ป้าเคยดูอยู่
ไปดูลุงเด่นแล้วเจ้า
เคยดูเพจน่ะ
อืมครับ
ลุงเด่นน่ะ
ครับ เหมาะขนาดป้าเหลี่ยม
ไป ไปแม่ฮ่องสอน
ครับ
ป้าก็ <laughs> โตยไปพออยู่ <laughs> ไปน่านป้าก็พออยู่
อ๋อ อืมแสดงว่าแสดงว่ามาเจอมาดวงสมพงษ์กันอยู่เนาะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้า
ลาบหม้อขนาดเจ้า
ลาบหม้อแต่ครับ
เครื่องเทศเปิ่นย่าเองค่ะเจ้านี่หอมหอม
ทำเองเจ้า
อืม
แกงอ่อมเปิ่นก็หอมอ่ะ เครื่องเทศนี่ชูเลย มันเป็นกลิ่นอายของคนเหนือเนาะ
อืม
ถ้าเครื่องเทศหอมนี่
เจ้าอันถ้าอู้ถึงคนบางป้านี่จะกินรสชาติได้ทั้งหมด
อืมเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเป้า
เจ้า
ลาบเมืองเป้าครับ
เหมือนฝนจะตกนะแม่เนาะวันนี้เนาะ
เจ้า
อ้ออากาศเย็นแล้วก็ครึ้ม
แต่ในข่าวมัน
ลาบอร่อยจริงนะ อืม ลาบควายครับจำดีให้หน่อย อืมแกงอ่อมก็เข้มข้นมาก แกงอ่อมนี่
กินเอ็นอ่ะเอ็นอ่ะ
ดูเอ็นแก้วครับดู อืมเอ็นแก้วข้างล่างอย่างนี้นะครับ อืม สวัสดีครับป้าเรียมสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
พริกลาบเหมาะได้เฮ้ยเป็นสูตรของเมืองเป้าเลยเนาะ
เจ้า เจ้า
เออ
สูตรทำเองเลยเจ้า
ครับคือขับรถมาซุ่มๆมาเจอแบบได้กินอาหารวันนี้อร่อยมากลาบเหมาะขนาดเลย
ขอบคุณเจ้า
ครับก็ร้านป้าเรียมไม่ตั้งอยู่ตรงไหนครับนี่
ตั้งอยู่บ้านประดูเจ้าเหนือตั้งเข้าแม่แพงค่ะเจ้า
บ้านชื่อบ้านบ้านประดู
บ้านประดูหมู่สองตำบล
บ้านประดูหมู่สองตำบลอย่างครับนี่
แม่ปังเจ้า
ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าว
เจ้าอำเภอเป้าเจ้า
อำเภอเป้าเนาะจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้า เจ้า
ไผ่ได้ขับรถไก่เส้นนี่ ลองแวะมาชิมได้ป้าเลี้ยมเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เจ้า เปิดตั้งแต่หกโมงอ่ะเจ้า
หกโมงเช้าเลยนะ
เจ้า
จนถึง
จนถึงทุ่มเจ้า
โอ้มีคาราโอเกะด้วยกันครับเนี่ย
คาราโอเกะมีเจ้า
โอ้โห เดี๋ยวต้องปลาลงพูนโอ้จิ้นสดๆเลยครับเนาะ
เจ้าขึ้นสดๆเลยเจ้ากำลังมานี่
โอ้ นี่ป้าโทพี่น้อง
มาไปสองล็อกเจ้า
ครับ
เอา
มาเจ้านี่มาเจ้าหนึ่งแล้วก็
อ๋อ ลาบว่าควายควายนิดน้อยเนาะ
เจ้าหลบควายควายมาเห็นเจ้าหนึ่ง
ป้าโทขายดีเมื่อวานนี้ขายดีครับเนาะช่วงนี้
ก็ขายดีอยู่เจ้าถือว่าอยู่ได้อยู่เจ้า
ครับ ครับพอพริกลาบแกหอมจริงอ่ะแล้วก็แกงอ่อมกับยอมรับว่าเข้มข้นขนาด
เจ้า
ไม่ได้ไปเป็นน้ำลองแรงลองแรงคือเนื้อเน้นๆแล้วก็ตุ๋นแบบตุ๋นอร่อยมากดูเด่นการันตีขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้
เจ้า เจ้า เจ้า
ร้านลาบป้าเลียม
เจ้าป้าเลียมเจ้า
เนาะอำเภอเป้า โอ้เหมาะเหมาะขนาดเลยครับ
ป้าเลียม เจ้า
ลาบ
ถ้าผ่านมาก็มาแวะกับเจ้า
ครับนี่
เจ้า
แต่ป้าเลียนเคย
นี่
ดูเพจของนั้นลุงเด่น
อ๋อแต่ป้าเลียมก็เคยเคยที่ตามเคยพอผมอยู่เนาะ
เคยพอเจ้าเคยติดตามอยู่เจ้า
อ๋อ วันนี้เป็นวาสนาบุญป้ากัน <laughs> ครับได้มากินลาบร้านป้าเลียมอร่อยจริง
เจ้า เจ้า
อร่อยจริง
เจ้า
โรงเรียนการันตีครับ
เจ้า ขอบคุณนักๆเจ้า
ครับหัวไม่มือแดงเลยเจ้านี่
เจ้า
อิ่มอร่อยขนาดเลยนะครับ
ข้าวก็อุ่นเนาะ
เข้ากับอุ่นๆร้อนๆเลยเหมาะแต่ครับก็ผ่านไปผ่านมานะก็แวะมา
เจ้าเจ้า ถ้าประมาณสักเตี่ยงนี่ก็คนมันหลายอย่างเจ้า
อุดหนุน คนเต็มร้านเลยครับเนาะ
เจ้าก็หลายอยู่
อืมครับตอนนี้คือเรามาเจ็ดโมงกว่า
เจ้า
แปดโมง <laughs> ก็เลยก็เลย
ช่วงช่วงเตรียมตัว
อ๋อมันเป็นช่วงเตรียมของเนาะ
เจ้าเตรียมของตัวค่ะ
อืมครับ ก็ เห็นป้าเลียมขายอะไรด้วยนะครับในตรงเนี้ย ฮับซื้อเหรอครับ
นั่น
ๆเป็นทาน
ทำทำสวนด้วยเหรอครับ
มีถ่านมีขี้งัวเจ้าอัน
อ๋อ
เอาไว้แหมโซนหนึ่งเพราะว่า
อืม
ลูกค้าเอาไปใส่สวนลำไยอ่ะเจ้า
เจ้าอ๋อแถวนี้ปลูกลำไยเยอะ
อืมแถวนี้ลำไยเยอะเนาะ
ลำไยมีเยอะเจ้า
อืมอำเภอเป้าครับเนาะ
เจ้า เจ้ามะม่วงลำไยเจ้า
ครับ อ๋อมะม่วงลำไยอ่ะ
เจ้า
เดี๋ยว กินข้าวอิ่มวันนี้อิ่มอร่อยแล้วก็แวะถูกร้านมากเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมแวะมาอุดหนุนได้นะร้านลาบป้าเลียม
ค่ะร้านลาบป้าเลียม
ลาบขม ต้มแกงอ่อมกับเมาะนอกที่นี่นอกจากจะมีลาบลาบหมูนี่เนาะ
ลาบเจ้า
ลาบหมูลาบควายแกงอ่อม
เจ้า
อันอย่างแฮมปลาเลียมที่ว่าต้องมามาร้านนี้ต้องกิน
เจ้า
หมูทอด
มีหมูทอดมี มีก๋วยเตี๋ยวสั่งได้อยู่เจ้าสั่งได้ทุกอย่างเลยแต่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งก็มี
เจ้า ตามสั่งก็มีเจ้าทำได้อยู่เจ้า
ตามสั่งก็มี อ๋อสุดยอดสุดยอดก็ครบ
<laughs>
เจ้า
วงจรก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีเหรอครับ
เจ้า
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็มีอืมแล้วมีนั่นตัวเองเนี่ยอะไรนะเครื่องในสะดุ้ง
เจ้า เจ้าข้างในสะดุ้งเจ้า
ต้มขมต้มแซ่บเครื่องในสะดุ้ง ลาบ
เจ้า
ซ่าแกงอ่อม
เจ้า
กับอาหารเนื้อเนื้อ
น้ำตกเนื้อน้ำตกอย่างก็มี
น้ำตกเนื้อน้ำตกหมู
อ๋อ ครบวงจรเลย
นี่ครับ ครบวงจร
เจ้า
เดี๋ยวรอบหน้าเราผ่านมามาแวะชิมใหม่วันนี้
<laughs> จ้า
เจ้า
ขอบคุณป้าเลี้ยงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทาง
จ้
เจ้าขอบคุ
กันต่อแล้วขอบคุณครับ
า
ณเจ้าผ่านมาก็มาแวะเนอะ
ครับ มากินพี่น้องลำแต่ลุงเด่นการันตี
เจ้า <laughs>
ลุงเด่นนี่เนาะ
อยู่ใต้ลุงเด่นนี่เนาะ
อ๋อครับ <laughs> ป้าเลี้ยมมาส่งเดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับป้าเลี้ยมแล้ว
กาแฟกินแล้วมันจะ
อืม ไปแล้วครับป้าเลี้ยมขอบคุณนะครับวันหลังมาชิมไหมครับผ่านไปผ่านมาเพื่อนๆแวะมาชิมกันนะครับอร่อยแน่นอนร้านนี้ลุงเด่นการันตีครับกาแฟก็มีขอบคุณครับไปแล้วครับ
ขอบคุณเจ้า
<laughs> จ้าอร่อยครับ พี่น้องเนี่ยอยู่เส้นถนนอำเภอพร้าวนี่นะครับมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่หน้าบ้านอร่อยจริง นี่น้องฟ้ามาจะดูต้นไม้ไม่ดูนะมั้งนะอิ่มแล้วครับ ตอนพอกินข้าวอิ่มก็บรรยากาศก็เปลี่ยนไป แล้วพี่น้อง กินข้าวอิ่มก็เดินทางกันต่อเลยนะครับมุ่งหน้าสู่ จังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวอำเภอพร้าวมันก็จะมีทางลัดนะครับขึ้นดอยหน่อยแล้วก็ไปออกที่ เวียงป่าเป้าหรือเปล่าครับเวียงป่าเป้าก็เข้าอำเภอแม่สวยแล้วก็เข้าเข้าบ้านเลยนะครับ อืม อ่าอาจจะไปแวะเขื่อนแม่สวยสักหน่อยก็ได้นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้รีบนะครับตอนนี้ เก้านาฬิกา สิบนาทีนะครับ อืมร้านนี้อร่อยจริง อิ่มสบายเลยครับทีนี้ ตอนนี้เก้าโมงกว่ายังไม่มียังไม่มีแดดนะครับที่นี่ก็อากาศเย็นสบายครับที่อำเภอพร้าวจะพระอาทิตย์ยังหาพระอาทิตย์ไม่เจอครับ นะเป็น เป็นอากาศเย็นๆหน่อย น่าจะสักสิบกว่าองศาครับวันนี้ ไปนะครับพี่น้องตามลุงเด่นไปเที่ยวครับ ไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็นอนกันไป เดี๋ยวมีอะไรก็จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับ มาถึงไหนแล้วเนาะนี่ครับเชียงรายนะเวียงป่าเป้าไปอำเภอเชียงดาว มาทางนี้เลี้ยวมาทางนี้ ไปเวียงไปเชียงดาวเชียงดาวก็ไปบ้านน้องนุชด้วยเนาะดอยหลวงเชียงดาว ถ้าลุงเด่นต้องไปเส้นเวียงป่าเป้าครับออกอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็ออกแม่สวยออกเขื่อนแม่สวยนะครับ หรือจะถ้าออกที่แม่สวยก็แวะไปที่ดอยช้างได้นะครับ อ่าเที่ยวดอยช้างได้ไปกินกาแฟดอยช้างครับ ขึ้นขึ้นที่เขื่อนแม่สวย นี่เวียงป่าเป้าเลี้ยวตรงนี้ เวียงป่าเป้าเชียงราย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหน เออนู่นนู่นนู่นแยกหน้าครับ ไม่มีไฟแดง ก็สมควรแก่เวลานะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับลัดป่าลัดเขาไปเดี๋ยวก็ไปทะลุออกที่อำเภอเวียงป่าเป้าเลยครับที่จังหวัดเชียงรายเลย ซึ่งอำเภอพร้าวนี่ก็ เป็นอำเภอที่ติดกับจังหวัดเชียงรายนะแต่มันต้องข้ามดอยไปหลายลูกนี่นะครับ ก็ขับไปประมาณสักกี่สี่สิบสี่สิบเจ็ดกิโลครับ อ่า ต้องขึ้นป่าเดี๋ยวข้างบนนั้นก็จะชันหน่อย แล้วก็มีหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่โรงเรียนเคยแวะกับแนวออนทัวร์ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะอาจจะไม่อยากให้เข้าหมู่บ้านเขาเนาะนะครับ แต่หมู่หมู่บ้านสวยมากมีน้ำตกเลยครับบ้านนั้น ครับก็เส้นทางการเดินทางของเราก็ ซีซั่นนี้น่าจะจบคลิปตั้งแต่ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องว่าลุงเด่นจะ มีภารกิจ ไปที่ไหนที่ไหนต่อนะครับ หรือมีเมนูเด็ดๆกินกับน้าเล่ต่อนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา ชมนะครับอ่า ไปแล้วพี่น้องนี่ อ่ามีโอ้สวยอยู่นะ ทางสวยข้างนั้นข้างบนนั้นข้างๆนั้นมีเขื่อนด้วยครับ เขื่อนใหญ่ อ่า อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปไหนต่อก็รอติดตามนะครับลุงเด่นขอตัวขับรถไปแล้วครับ พี่น้อง มาเส้นนี้สวยนะ ลองลองมาวิ่งดูครับอำเภอพร้าวแล้วก็ เอ่ออำเภอพร้าวแม่แม่เวียงป่าเป้า ครับ ถนนก็โล่งๆดีรถไม่ค่อยเยอะครับไม่เหมือนกับเส้นฝางกับเส้นนั้นแต่ความสวยงามก็มีคนละแบบกันครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ไหนเขาดูเขื่อนหน่อย เขาดูน้ำหน่อย อืมน้ำเยอะอยู่นะเขื่อนเนี้ย สวยมากเลย ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับฝากร้านลาบป้าเลียมด้วยนะครับอร่อยจริงครับไปแล้วครับ
พากินพาเที่ยว นาเลเทที่วัว
โผล่โผล่หัวตรงนั้น
ปลาเค็มเหลือบมาเห็นเป็นตะแซ่บนัว
ตรงนั้นนั่นเลย เออมาแล้วมาโผล่หัวอีกแล้ว ครับครับครับ
ยายทันรอเติมพริกข้าวคั่วสาวเตรียมผงนัวครัวยายกะทิ
เฮ้ย ตัว เฮ้ย โอ้พี่น้องโอ้ปาดโอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องเข้าใจเข้าใจงูพง คิดถึงลุงพงเลยนะเดี๋ยวถ่ายรูปเลย
ก็มาลง
สองโลนะเนี่ยโอ้โห
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว